สวัสดีครับช่างรมย์สุรินทร์นะครับวันนี้ก็ พาเพื่อนมาดูวัวคลอดลูกนะครับ อันนี้ก็ สีนวลนะครับ ทับไปเมื่อวันที่ 25 มีนา 2567 นะครับ อันนี้ก็ ครบกำหนดคลอดพอดีนะครับ ในวันที่ 2 มกราคม 2568 ลูกวัวออกมาแล้วนะครับได้กินนม ก็ได้แม่วัวมาให้กินนมนะครับ พอจะเจอมัดนะครับ พอจะจับแม่มัดก็ยอมให้กินนะครับก็เลยไม่ได้มัดแม่ไว้ ไม่ได้ล็อกแม่ไว้ ก็ได้กินนมไป แล้วนะครับเริ่มตื่นเต้นนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ดาวโลกนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ พ่อของเขาก็จะเป็นบ๊อบบี้ เป็น สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับ สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งกำลังจะ ครบกำหนดคลอดในวันที่ 4 มกรานะครับ อันนี้ก็สีหมอกแม่สีหมอกนะครับ อันนี้ก็จะทับเป็นบีฟมาสเตอร์เหมือนกันนะครับพ่อจะเป็น ไฮเปอร์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตอนที่ตั้งท้องนะครับ หัวนมนะครับ ชี้ ออกข้างนะครับ ชี้ไปด้านหน้านะครับ ตอนนั้นผมก็ได้เดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับเมื่อออกมาก็เป็นตัวผู้จริงๆนะ แต่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ หัวนมชี้เข้านะครับไม่ได้ชี้ออก น่าจะเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอีก กำหนดคลอดวันที่ 4 นะครับ เดี๋ยวรอดู